กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต โลกลิขิตวันปีเดือนเหมือนรอยฝัน ชีวิตคนเกิดแล้วดับลับลงพลัน เฉกเช่นวันเดือนปีที่เวียนมา จงก้าวเดินต่อไปในโลกกว้าง อย่าแรมร้างกอบกรรมดีไว้เถิดหนา มิถึงร้อยชีพก็ถอยมรณา เขานำพาขึ้นเมรุเผาโลกเอาคืน กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณพระธรรมโสภณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณพระธรรมโสภณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส ประธานพิธีประชุมเพลิงศพของคุณพ่อไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล วันนี้ ในนามของคณะเจ้าภาพ ครอบครัวลิ้มวัฒนกูล ขอขอบพระคุณญาติมิตรพี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาร่วมในการประกอบพิธีประชุมเพลิงศพ ท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล หรือท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล ผู้วายชนม์ด้วยวาระแห่งชีวิตด้วยวัย 83 ปี นับเป็นความสูญเสียของครอบครัวลิ้มวัฒนกูล ที่ได้สูญเสียเสาหลักในครอบครัว สูญเสียเสาหลักในการประกอบธุรกิจการค้า ครอบครัวลิ้มวัฒนกูล คือเจ้าของบริษัท UT International จำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจการค้าผลิตภัณฑ์โซเน็ก MOS2 Oil ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับลิขสิทธิ์มาจากประเทศแม่คือประเทศเยอรมนี ท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล ท่านได้นำธุรกิจการค้าโดยนำผลิตภัณฑ์โซเน็ก MOS2 Oil เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย เพื่อหวังจะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้ขยายเป็นคุณูปการกับพี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่งผลิตภัณฑ์โซเน็กทุกท่านก็ได้ทราบดีแล้วว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอื้อประโยชน์ในการใช้สอยได้เป็นอเนกอนันต์ บัดนี้ ท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล ประธานบริษัท UT อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดได้อำลาจากครอบครัวจากทุกคนไปแล้วอย่างมิมีวันกลับเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 คณะญาติมิตรที่ใกล้ชิดประกอบด้วยภรรยา ลูกๆ และญาติมิตรพี่น้อง ได้นำสรีระของท่านมาบำเพ็ญกุศล ที่ศาลาธรรมสังเวชวัดเทพศิรินทราวาส เป็นกำหนดพิธีบุญอุทิศทั้งหมด 4 คืน 5 วาระบุญ ตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 4 คืน 5 วาระบุญ ค่ำคืนสุดท้าย 30 มิถุนายน จะเป็นการสวดพระอภิธรรม 2 ชุด วันนี้วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 คณะเจ้าภาพจะส่งดวงจิตดวงใจของท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล ให้ไปสู่สุคติหมายยังสัมปรายภพ พิธีบุญลำดับนี้เป็นพิธีบุญลำดับสุดท้ายก่อนที่จะส่งสรีระของท่านผู้วายชนม์ นั่นก็คือการทอดผ้าไตรบังสุกุลและทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล คณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ ดังมีรายนามต่อไปนี้ ขึ้นทอดผ้าไตรเป็นลำดับครับ ผ้าไตรผืนที่ 1 คณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญ คุณถวัลย์ สุวรรณเตมี ร้านเจ้ากมเป๋อ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนา พระคุณเจ้าหนึ่งรูปจากวัดเทพศิรินทราวาส เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบอาราธนาพระคุณเจ้าด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญ คุณเรืองชัย จินตะรุ่งเรืองชัย นายกสมาคมพ่อค้าไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระคุณเจ้าจากวัดเทพศิรินทราวาสหนึ่งรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบอาราธนาครับ ลำดับต่อไป คณะเจ้าภาพขอเรียนเชิญ คุณสงวน ทองไทย ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระคุณเจ้าจากวัดเทพศิรินทราวาสหนึ่งรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพ ขอเรียนเชิญ ดร.วรพิน พิสารพงศ์ กรรมการผู้จัดการบริษัทสหธาราวัฒน์ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระคุณเจ้าจากวัดเทพศิรินทราวาสหนึ่งรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพใคร่ขอกราบเรียนเชิญ คุณกอบชัย ว่องเวช ประธานกรรมการบริษัทสหธาราวัฒน์ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระคุณเจ้าจากวัดเทพศิรินทราวาสหนึ่งรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพใคร่ขอเรียนเชิญ คุณเทียนชัย ฤาชัยประสิทธิ์ กรรมการบริหารบริษัทสวอนอินดัสทรีจำกัด ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระปลัดสมบัติ มนุญโย วัดไร่หลักทอง เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณสมเกียรติ ลิมปสิน กรรมการผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดสหกิจฮาร์ดแวร์ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระครูสังฆปริยัติวิมล เจ้าอาวาสวัดบางนาง เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณดำรงพล วุฒิสิริ กรรมการผู้จัดการบริษัทแอดวานซ์อินโนเวชั่น จำกัด ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาพระมหาสุทธิพงษ์ พลสิทโธ เจ้าอาวาสวัดหนองอ้อ เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบอาราธนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ คุณนิพนธ์ ตั้งจิตมุ่งมั่น ประธานบริษัทศรีไทยเจริญโลหกิจ ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบรัตนา พระครูปลัดธรรมวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดเกาะลอย เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณสุพัฒน์ ลิมปพร อดีตอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล กราบรัตนาพระครูวิสุทธิกิจจานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลเกาะลอย เจ้าอาวาสวัดยุคลราชสามัคคี จังหวัดชลบุรี เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบเรียนเชิญและกราบรัตนาพระคุณเจ้าครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ก่อนจะถึงพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลและทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล กับผม นายธงชัยสารพจน์ในนามกัลยาณมิตรของครอบครัวลิ้มวัฒนกูล ขอนำเรียนประวัติของท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล เพื่อเป็นบันทึกครั้งสุดท้ายก่อนที่สรีระของท่านจะอำลาจากทุกคนไปอย่างมิมีวันกลับ ประวัติท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล ผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล เป็นบุตรของนายอำนวยและนางเจริญ ลิ้มวัฒนกูล เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2483 มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 4 คนดังนี้ 1. คุณนฤมล ลิ้มวัฒนกูล 2. คุณสุดใจ ลิ้มวัฒนกูล 3. คุณสมจิต ลิ้มวัฒนกูล และ 4. คุณไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล ผู้วายชน ผู้จัดการไพโรจน์เข้าเรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนประจำที่โรงเรียนดาราสมุทรจังหวัดชลบุรี จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 ในวัย 18 ปี หลังจากนั้นได้เดินทางไปศึกษาต่อวิชาการแพทย์ที่ประเทศเยอรมนี จนจบการศึกษาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกสมาคมนักเรียนไทยรุ่นแรก เป็นนักเรียนไทยเยอรมนี เมื่อกลับสู่ประเทศไทย ท่านไม่ได้ใช้ความรู้เชิงการแพทย์มาประกอบวิชาชีพ แต่ใช้เพียงหลักจิตวิทยาทางการแพทย์มาประกอบการค้า โดยท่านมองการไกลว่าประเทศไทยในช่วงฤดูฝน อากาศชื้นและร้อน ทำให้อุปกรณ์หรือชิ้นส่วนต่างๆ ที่ทำด้วยเหล็ก ฝืด มีสนิมเกาะ ไม่หล่อลื่น ท่านจึงเลือกผลิตภัณฑ์ Sonex MOS2 Oil เข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อปีพุทธศักราช 2515 กิจการค้าเริ่มพัฒนาขึ้น ดีขึ้นเป็นลำดับ ในปีพุทธศักราช 2519 และ 2526 เกิดสภาวะน้ำท่วมหนัก ทำให้ผลิตภัณฑ์ Sonex MOS2 Oil มียอดจำหน่ายที่สูงขึ้น ในปีพุทธศักราช 2526 เกิดภาวะน้ำท่วมหนัก ท่านจึงขอรับมอบลิขสิทธิ์จากประเทศแม่คือประเทศเยอรมนี จัดตั้งบริษัท UT International จำกัด โดยเป็นเอเย่นต์ทำการผลิต Sonex MOS2 Oil จำหน่ายในประเทศไทยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ท่านผู้จัดการไพโรจน์ได้สมรสกับคุณสิริจิต ทองไทย มีธิดาสองคนคือ 1. คุณเรณุกาลิ้มวัฒนกูล 2. คุณพิริยพรลิ้มวัฒนกูล มีหลานชายสองคนคือ 1. เด็กชายเวลุลิ้มวัฒนกูล และเด็กชายภูผาลิ้มวัฒนกูล ในด้านครอบครัว ท่านผู้จัดการไพโรจน์ดูแลครอบครัวด้วยความรักและเอาใจใส่ ปลูกฝังให้ลูกๆยึดมั่นในการศึกษา เพื่อเป็นรากฐานในการดำรงชีวิต เป็นรากฐานในการพัฒนาองค์กร จนลูกๆเจริญเติบโต ดูแลบริหารงานในบริษัท UT International จำกัด ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับมา ในด้านการดูแลบริหารงานในบริษัท ท่านผู้จัดการไพโรจน์ดูแลบุคลากรทุกคนในบริษัท ประดุจครอบครัวเดียวกัน บริหารงานด้วยความเข้มแข็งอย่างมีวิสัยทัศน์ ครองตน ครองงานด้วยความซื่อสัตย์ ซื่อตรง และถูกต้อง สร้างความรักสามัคคีให้เกิดขึ้นในองค์กร ท่านจึงเป็นที่รัก ของผู้ใต้บังคับบัญชา เพื่อนพ้อง รวมทั้งบุคคลที่รู้จักและใกล้ชิด ด้วยปณิธาน แห่งความคิดเบื้องต้น ที่จะนำผลิตภัณฑ์ โซเน็ก MOS2 Oil มาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน จากการใช้งาน ของวัตถุสิ่งของ อันเกิดจากสภาวะอากาศ หรือภัยธรรมชาตินั้น ท่านจึงทุ่มเท ตั้งใจพัฒนาผลิตภัณฑ์ หวังให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนอย่างแท้จริง ให้เป็นน้ำมันครอบจักรวาล ใช้ได้ อเนกประสงค์ สารพัดประโยชน์ทุกโอกาส ในปีพุทธศักราช 2529 และปีพุทธศักราช 2554 เกิดน้ำท่วมหนักในกรุงเทพมหานคร ท่านผู้จัดการไพโรจน์ได้มอบผลิตภัณฑ์โซเน็ก ให้หน่วยงานตำรวจจราจร ประชาชนที่รถเสีย รถติดในขณะนั้น เป็นการช่วยผ่อนคลายความเดือดร้อน ในช่วงวิกฤตอย่างทันท่วงทีและ มีประสิทธิภาพอย่างยิ่ง ในด้านพระพุทธศาสนา ท่านผู้จัดการไพโรจน์เป็นผู้เคร่งครัด ในทางธรรม บริหารงานในองค์กร โดยยึดแนวทางแห่งพระพุทธศาสนาเป็นเข็มทิศนำพา ทำให้ เกิดความสุขร่มเย็นในบริษัทตลอดมา เมื่อมีโอกาสจะนำพาทุกคนในคณะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัท หรือเพื่อนพ้อง ทอดกฐินผ้าป่า สร้างถาวรวัตถุฝากไว้ในบวรพุทธศาสนาทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ท่านผู้จัดการไพโรจน์ถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 19:15 น.สิริรวมอายุได้ 83 ปี 2 เดือน 24 วัน ท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล ได้อำลาจากภรรยา ธิดาทั้งสอง หลานๆ รวมทั้ง ญาติมิตรพี่น้องที่ใกล้ชิด พนักงานในบริษัททุกคนไปแล้วอย่างมิมีวันกลับท่ามกลางความรักและอาลัยของทุกคน ขออำนาจบุญกุศลผลแห่งกรรมดีที่ท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูลได้เพียรทำไว้ขณะดำรงชีวิตอยู่ จงมาเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นภรวะปัจจัย หนุนนำดวงจิตของท่านผู้จัดการไพโรจน์ให้เดินทางไปสู่สุคติหมายยังสัมปรายภพด้วยเทอญ ร้อยอาลัยด้วยใจรัก สวมหัวใจนักคิด จิตนักสู้ ด้วยพลังพร่างพรูล้ำสมัย ดุจเพชรกล้าจรัสแสงสุดอำไพ กระจ่างใสสมศักดิ์ศรีวีรชน มือผู้สร้างใจผู้ให้ไม่เคยท้อ จิตจดจ่อผลิตภัณฑ์ใหม่ใช้ทุกหน กับสองมือหนึ่งสมองครองใจคน สุขเหลือล้นวันสำเร็จเสร็จสิ้นงาน ด้วยใจคิดผลิตโซเน็กเอกลักษณ์สู้ ให้เคียงคู่พัฒนาไทยด้วยใจหาญ ยังมุ่งมั่นสร้างสมอุดมการณ์ ทิวาวานผ่านเปลวแดด 83 ปี ณ วันนี้ผู้เหนื่อยนักได้พักแล้ว ประทีปแววพลันมืดดับลับราศี ขอเทิดนามท่านไพโรจน์ทุกนาที คุณความดีประดับไว้ในแผ่นดิน กราบเทพไท้ธรณินทร์ปิ่นปกเกศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทิพเทเวศชราสิน ประคองจิตไพโรจน์พ่อต่อเมฆิน ทุกองค์อินทร์โปรดรอรับกลับฟ้าเดิม ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้ง จากภรรยา ลูกๆ หลานๆ ญาติมิตรพี่น้อง รวมทั้งพนักงานในองค์กรบริษัท UT International จำกัดทุกคน ลำดับนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยกับการจากไปของท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล เป็นเวลา 1 นาทีครับ เชิญนั่งครับ ขอบพระคุณทุกท่าน ณ โอกาสนี้เป็นพิธีทอดผ้าไตรมหาบังสุกุล และพิธีประชุมเพลิงศพ ท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล คณะเจ้าภาพใคร่ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าประคุณพระธรรมโสภณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส เป็นองค์ทอดผ้าไตรบังสุกุล และกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณพระธรรมวชิราภรณ์ เจ้าคณะภาค 13 กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุล และกราบนิมนต์พระคุณเจ้า ทั้งสองรูป เป็นประธานพิธีประชุมเพลิงศพ คุณพ่อไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล ทั้งสองรูปด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ในการขึ้นเมรุวางดอกไม้จันทน์ พิธีประชุมเพลิงศพ คุณพ่อไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูล ณ วัดเทพศิรินทราวาส วันนี้คณะเจ้าภาพใคร่กราบอาราธนาพระคุณเจ้า พระเถรานุเถระได้ขึ้นก่อน ติดตามด้วยท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ สำหรับท่านผู้มีเกียรติที่ขึ้นประชุมเพลิงศพ ณ เมรุนั้น กรุณาขึ้นทางด้านหน้าของฌาปนสถาน และลงทางด้านซ้ายมือของท่านเพียงทางเดียว เพื่อให้คณะเจ้าภาพได้กราบขอบพระคุณทุกท่านโดยทั่วถึงและพร้อมเพรียงกันครับ พฤษภกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ในนามของคณะเจ้าภาพ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินทางมาร่วมในการพิธีประชุมเพลิงศพ คุณ พ่อไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูลของลูกๆ ท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูลของพนักงานบริษัททุกดวงจิตดวงใจในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณในหยาดน้ำใจของทุกท่านที่มอบให้กับครอบครัวลิ้มวัฒนกูล และท่านผู้วายชนม์ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต หากความจะทราบโดยญาณวิถีถึงดวงจิตดวงใจของท่านผู้จัดการไพโรจน์ ลิ้มวัฒนกูลด้วยประการใดในสัมปรายภพ ท่านคงจะขอบคุณและขอบใจทุกท่าน ว่าวันนี้วันสุดท้ายแห่งชีวิตของท่าน ท่านที่เป็นกัลยาณมิตร ที่เคยอยู่ร่วมกันมาในครั้งหนึ่งในชีวิต ได้มาส่งท่าน ณ เมรุวัดเทพศิรินทราวาสในวันนี้ ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ในนามของคณะเจ้าภาพ ขอกราบขอบพระเดชพระคุณในความเมตตาของพระเถรานุเถระทุกรูป โดยเฉพาะพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณพระธรรมวชิราภรณ์ เจ้าคณะภาค 13 กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเทวราชกุญชรวรวิหาร กราบขอบพระเดชพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณพระธรรมโสภณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส กราบขอบพระเดชพระคุณในความเมตตาของพระครูวิสุทธิกิจจานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลเกาะลอย เจ้าอาวาสวัดยุคลราชสามัคคีในวันนี้ ขอบพระคุณญาติมิตรพี่น้องทุกคนที่ได้เป็นเกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลในวันนี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดเทพศิรินทราวาส จงโปรดปกป้องคุ้มครองญาติมิตรพี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกคน ให้เดินทางแคล้วคลาดปราศจากอุบัติเหตุอันตรายทั้งปวง คิดสิ่งใดให้สมความปรารถนาจงทุกประการ กับผมครูธงชัย สารพจน์ ในนามของพิธีกรวันนี้ หากมีสิ่งหนึ่งประการใดเอ่ยเอื้อนชื่อนามสกุล ท่านผู้มีเกียรติที่ขึ้นทอดผ้าผิดพลาดโดยมิเจตนา ผิดพลาดในลำดับพิธีการอย่างใดโดยมิเจตนา ขอกราบประทานอภัยทุกท่านมา ณ โอกาสนี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ขอยุติการใช้เสียงแต่เพียงนี้ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ